จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วชายชุดคลุมได้ปล่อยผีสามตนออกมาล่าพวกท่านเลิศทว่าด้วยความสะเพร่าเขาสั่งให้ผีสามตนฆ่าให้หมดทำให้ผีหนึ่งตนนั้นออกไปล่าพวกขโมดมันสิงสู่แปลงเป็นไอ้ปื๊ดแต่ถึงกระนั้นพละกำลังของมันก็ยังไม่เท่ากับร่างจริงผนวกกับขโมดเขาได้เผยร่างต้องแสงกับจันทร์สีแดงกล้ามเป็นมัดกับรูปโฉมที่หล่อเหลา มันได้เผยออกมาแสดงถึงความขลังและแกร่งกล้าขนาดที่ว่าพวกพญาคร้าวยังคงทึ่งเหตุไม่คิดว่ามันจะมีชายรูปงามเช่นนี้ซ่อนเร้นอยู่ใต้ผ้าคลุมอีกทางหนึ่งก็มีผีตัวที่สามโผล่ออกมามันกำลังมุ่งหน้าพุ่งไปยังพวกท่านเลิศแต่มันก็พบกับทาสปอบที่จะไปเล่นงานพวกท่านเลิศเช่นกันทำให้มันเข้าใจว่าเป็นศัตรูจึงลงมือทำร้ายไป ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่างอันผอมแห้งสูงชะลูดเลยต้นไม้ต้นใหญ่ต้องกับแสงจันทร์สีแดงเผยรูปร่างที่แห้งกรังราวกับอดอยากอาหารมานมนาน มือใหญ่โตไม่สมส่วนกับร่างใบหน้าสยองตาโตสีแดงแต่ปากเล็กแทบจะมองไม่เห็นรูมันคือเปรตจากแดนนรกที่ส่งตรงมาจากชายชุดคลุมหลังจากมันซัดไอ้ทาสปอบร่วงลงไปยังพื้นมันก็ยังคงเดินหน้ามุ่งตรงไปยังเป้าหมายนั่นคือพวกท่านเลิศและคนอื่นๆเสียงย่ำเท้าอันดังสนั่นยังคงดังตามจังหวะของเท้าที่เหยียบลงบนพื้น ระหว่างที่เปรตมันเดินอยู่นั่นเองมีบางสิ่งพุ่งมาจากพื้นดินความเร็วคล้ายกับจรวดเสียงแหวกอากาศดังสนั่นร่างเงาเล็กๆนั้นมุ่งตรงมาส่วนหัวของเปรตทันทีที่ถึงหัวของเปรตกำปั้นเล็กๆจากร่างนี้ซัดเข้าไปเต็มๆหน้าของเปรตเสียงกระแทกของหมัดและใบหน้าที่ปะทะกันดังสนั่นเกิดแรงลมพุ่งออกมาจากการปะทะ ทำให้ร่างของเปรตที่สูงใหญ่โอนเอียงไปทางข้างหลังแสงจันทร์เผยร่างที่เข้ามาเล่นงานของเปรตมันคือทาสปอบนั่นเอง ใบหน้าของมันทะมึงทึงราวกับโกรธสุดขีดเปรตมองร่างที่มาเล่นงานมันริมฝีปากอันเป็นหนังห่อจนเล็กค่อยๆรูดปกปิดใบหน้าเผยปากอันกว้างใหญ่มีฟันแหลมภายใน เสียงร้องคำรามดังสนั่นเกิดเป็นลมพวยพุ่งออกไปอย่างเบื้องหน้ากระแทกเข้ากับร่างของทาสปอบที่ลอยอยู่เหนืออากาศทาสปอบเอาแขนทั้งสองข้างมาไขว้ป้องกันร่างจากอากาศที่เข้าปะทะ ทว่าแรงลมอันมหาศาลที่เข้ามากระแทกมันแรงกว่าที่ปีศาจร่างเท่ามนุษย์จะทานไหวร่างทาสปอบดิ่งสู่พื้นอีกครั้งหลังของมันกระแทกเข้ากับต้นไม้ใบหญ้าโค่นหายไปกันเป็นแถบๆกระทั่งมันมาหยุดอยู่ที่เนินดินอันกองอยู่เบื้องหลังมันนิ่งราวกับสิ้นชีวาไป เป็นเวลาเดียวกันที่เปรตมันตั้งจังหวะได้ใหม่ เปรตไม่รอช้าวิ่งพุ่งมาทางทาสปอบปีศาจที่มันคิดว่าเป็นศัตรูของมันระหว่างที่ทาสปอบนั่งนิ่งอยู่เสียงฝีเท้าขนาดใหญ่ก็เข้ามาใกล้จนจะถึงตัว ทาสปอบค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยแววตาสีแดงก่ำมันค่อยๆพยุงร่างของตัวเองลุกขึ้นมองจ้องไปยังศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าก่อนจะบ่นพึมพำท่องมนต์คาถาอวิชชาสิ้นเสียงบทคาถาสวด ทาสปอบร้องดังสนั่นด้วยความเจ็บปวดเหตุจากโลหิตของมันไหลออกมาจากทวารทั้งเก้าโลหิตไหลรวมกันเป็นสายที่มือเกาะกลุ่มรวมกันคล้ายกับกรงเล็บสีแดงอักขระโบราณขึ้นตามตัวบ่งบอกถึงการสำแดงวิชาจากตำราปอบบรรพกาลมันพุ่งเข้าใส่เปรตที่วิ่งมาด้วยอาการคลั่งระหว่างนั้นเปรตมันกำมือแน่นปั้นเป็นหมัดก่อนจะง้างต่อยมาใส่ไอ้ทาสปอบที่อยู่บนพื้นตูมตูม หมัดที่ปล่อยลงมากระแทกเข้ากับพื้นมันค่อยๆยกหมัดเพื่อจะง้างต่อยในครั้งต่อไปพลางตามองถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วยเผยหลุมขนาดใหญ่อันเกิดเป็นรอยหมัดของมัน ทว่าในหลุมนั้นมันกลับไม่มีแม้แต่เศษซากของร่างของปอบ มันพยายามกวาดสายตาไปทั่วเพื่อจะหาศัตรู ทว่าก็กลับไม่พบศัตรูด้วยความมืดและป่ามันรกประกอบกับร่างของทาสปอบมันเล็กเกินกว่าจะสังเกตได้ง่ายๆ รู้ตัวอีกทีทาสปอบมันมาถึงเท้าของเปรตแล้วไอ้ทาสปอบมันพุ่งเข้าไปทางข้างหลังเท้าของเปรตกรงเล็บสีแดงฉานถูกวาดผ่านหลังเท้าตรงจุดนั้นคือเส้นเอ็นที่ช่วยยึดเท้าพยุงร่างเพียงการตวัดกรงเล็บแค่ครั้งเดียวเอ็นหลังเท้าขาดจนเป็นแผลลึกทำให้เปรตตนใหญ่ถึงกับร่างเซจนจะล้มทว่ามันก็ยังไม่พอที่จะล้มเปรตตนนี้ได้เปรตมันง้างเท้าที่บาดเจ็บโดยใช้เท้าที่ไม่บาดเจ็บเป็นศูนย์ยืนมันเตะเน้นไปที่ไอ้ทาสปอบอย่างเต็มแรงเท้าของเปรตรูดไปกับพื้นดินจนเป็นหลุมยาวหอบดินหินและต้นไม้ลอยตามแรงไปทาสปอบมันหลบไม่ทันจึงใช้วิชากายาเหล็กป้องกันกายของตนเอาไว้ ทันทีที่เท้าอันใหญ่โตของเปรตปะทะเข้ากับร่างของทาสปอบแรงกระแทกอันมหาศาลที่อัดเข้าร่างมันทำให้ทาสปอบกระเด็นพุ่งหน้าซุกดินอีกครั้ง ร่างของมันถูไปกับพื้นดินจนเป็นทางยาวเสียงโครมครามดังสนั่น ก่อนจะมีเสียงตูมดังมาทีหลัง ทาสปอบซึ่งโดนอัดจากเปรตตนใหญ่ถึงสองครั้งเริ่มสำแดงอาการออกมา มนต์คาถาเสริมแกร่งโลหิตสลายหายไป ลงเหลือไว้แต่โลหิตของมันที่ชโลมกาย มันสำรอกเลือดออกมาแม้ว่าวิชากายาเหล็กจะเป็นวิชาที่แข็งแกร่งฟันแทงไม่เข้าแต่มันก็มีจุดอ่อนคือการใช้วิธีกระแทกเหมือนกับขโมดที่ใช้กับสางดงขนเงิน อย่างไรเสียภายในก็ต้องได้รับความเสียหายทาสปอบมันก็ยังไม่ยอมแพ้อีกครั้งที่มันลุกขึ้นแต่ทว่าครั้งนี้ร่างของมันบาดเจ็บหนักกว่าเก่า วิชาเสริมแกร่งโลหิตใช้ไม่ได้อีกเนื่องจากการต่อสู้ของสางดงขนเงินในก่อนหน้าผนวกกับเปรตที่เล่นงานทว่ายังมีกรงเล็บอันติดกายอยู่ทาสปอบค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปยังเปรตทางเปรตแม้มันจะถือไพ่ที่เหนือกว่าในด้านพละกำลังแต่จุดสำคัญอย่างเท้าที่คอยพยุงร่างมันก็บาดเจ็บหนักเนื่องจากเหตุก่อนหน้าที่มันใช้เท้าเตะทาสปอบเท้าอันถูรูดไปกับพื้นดินหักเละจนผิดรูปจนกระดูกโผล่ออกมามันใช้กระดูกนั้นยืนแทนเท้าที่หักจนเละเปรตมันยังคงเดินมุ่งไปยังเป้าหมายทว่าการเดินของมันก็ช้าลงทันใดนั้นเอ็นหลังเท้าของมันก็ถูกตัดโลหิตพุ่งกระฉูดเป็นน้ำพุมันมองสิ่งที่กระทำเช่นนี้เห็นร่างทาสปอบยืนอยู่ข้างๆใจมันนั้นก็อยากจะยกหมัดต่ออีกครั้งทว่าเอ็นหลังเท้าที่ใช้พยุงร่างขาดทั้งสองข้างทำให้มันยืนไม่ได้ ร่างเริ่มโอนเอ็นหงายหลังล้มตึงเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งป่าทาสปอบพาร่างอันสะบักสะบอมกระโดดขึ้นบนหน้าท้องของเปรตระหว่างนั้นเปรตมันก็ไม่นอนรอความตายมันใช้ฝ่ามือตบมาที่ทาสปอบดวงตาของเปรตเบิกโพรงเมื่อลงฝ่ามือไป พบว่าทาสปอบใช้กรงเล็บแทงสวนฝ่ามือของมันจนร่างทาสปอบทะลุยืนจังก้าบนหน้าท้องเปรตแหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะใช้ฝ่ามืออีกข้างง้างหวังตบมาที่ทาสปอบจังหวะนั้นเองทาสปอบมันรวบรวมกำลังกระโดดพุ่งไปยังฝ่ามือของเปรตที่จะลงมายังร่างของมันก่อนจะใช้กรงเล็บฟันนิ้วมือของเปรตออกจากกันเปรตยังคงหวีดร้องด้วยเสียงดังร่างทาสปอบมันก็ลงมายังร่างของเปรตทาสปอบค่อยๆใช้กรงเล็บแทงไปยังลำตัวของเปรตก่อนจะเดินลากยาวคล้ายกับมีดผ่ากายเนื้อเปรตฉีกออกจากกันสร้างความทรมานให้เปรตตนนี้เป็นอย่างมากกระทั่งทาสปอบมันกรีดมาถึงลำคอของเปรตทาสปอบยืนมองหน้าเปรตอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะง้างกรงเล็บตะปบฟันไปที่ลำคอของเปรตหลังจากที่เปรตโดนกรงเล็บปอบปาดลำคอจนเป็นแผลฉกรรจ์เปรตได้สิ้นดับสูญไปเสียทันทีร่างของมันสลายหายไปเป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ทาสปอบยืนนิ่งอีกครู่หนึ่งก่อนจะพยายามพาร่างของตนมุ่งตรงไปทำตามคำสั่งของนายต่อ ร่างทาสปอบค่อยๆเดินหายเข้าไปในป่าความมืดกลืนกินและซ่อนเร้นกายหายไป ตัดไปทางฝั่งของชายชุดคลุมบัดนี้เขายังคงนอนแผ่หลาหัวเราะในสิ่งที่เห็นจากตำราปอบบรรพกาลกระทั่งความรู้สึกแปรบเข้ามาในใจเขาหยุดหัวเราะตาเบิกโพลงทันทีเป็นเวลาเดียวกันที่ตำราปอบบรรพกาลปิดแล้วก็ล่วงหล่นลงมายังพื้นเรือนชายชุดคลุมไม่ได้สนอกสนใจไอ้ตำราปีศาจกลับผลีผลามพลิกร่างของตนเพื่อมุ่งหน้าไปที่ขันน้ำมนต์ที่อยู่เบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชาสยองเขาใช้แขนทั้งสองข้างพยุงร่างชะโงกหัวเข้าไปมองในขันน้ำมนต์สิ่งที่เห็นยิ่งทำให้ชายชุดคลุมตกใจมากขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผีโง่ทั้งสองตน มันดันเล่นงานกันเองเสียแล้วบัดซบบัดซบบัดซบที่สุด มันมีอะไรได้ดังใจกูบ้างวะเนี่ยไอ้ผีโง่ ภูตผีทั้งสามตนที่ส่งไปตายเรียบ นี่มันผิดแผนผิดแผนสุดๆข้าสายตาไปแค่นิดเดียวยายเป็นเช่นนี้ได้วะ ชายชุดคลุมกล่าวออกมาท่าทางเหมือนกับคนบ้าอย่างไรอย่างนั้น พลังอาคมในตอนนี้ก็ไม่พอที่จะใช้มนต์คาถาเรียกผีใหม่เสียด้วย ต้องเหลือเอาไว้ทำสิ่งนั้น ชายชุดคลุมคิด ข้าบอกแล้ว ว่าแผนการของเองนั้นมันทำให้เสียพลังอาคมไปเปล่าๆยังไงพวกไอ้เลิศก็คงได้มาเป็นก้างขวางคอการทำพิธีแน่เตรียมใจเอาไว้เถอะ ชายชุดคลุมกล่าวออกมาเหมือนกับว่าพูดอยู่กับใครบางคนชายชุดคลุมคนเดิมก็พูดต่อคำพูดของตัวเองว่า ถึงเวลานั้นข้าลงมือด้วยตัวเอง รับรองว่าพวกมันตายเรียบ เขากล่าวพูดกับตัวเองก่อนจะหัวเราะออกมาเหมือนกับคนบ้า ตัดไปทางฝั่งของพวกพญาคร้าวตอนนี้เขาได้ขโมดผู้นำทางเดินนำหน้าเข้าไปในป่าลึก พวกพญาคร้าวยังคงซุบซิบเรื่องขโมดที่รูปร่างองอาจเลิกพูดจากระซิบกระซาบราวกับเป็นหญิงสาวได้แล้วขโมดที่กำลังเดินอยู่กล่าวออกมาทำให้พวกพญาคร้าวชะงักหุบปากในทันที ก่อนที่ขโมดจะพูดต่อว่า มัวแต่คุยกัน ไม่ได้ยินเสียงการปะทะบ้างหรือไร ชายหมอผีถามพญาคร้าวจึงพูดกลับว่าได้ยินแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็เป็นชายที่อยู่ตรงหน้าพวกเรา คือท่านขโมดนั่นแหละ ว่าแต่เสียงการปะทะนี้จะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นพวกไอ้เลิศพญาคร้าวกล่าวถามขโมดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า อาจเป็นไปได้แต่ความรู้สึกของมันเหมือนกับไม่ใช่พวกไอ้เลิศเท่าไหร่นัก ข้าสัมผัสได้ถึงจิตสังหารของวิญญาณเลวทรามขโมดตอบพญาคร้าวด้วยความไม่แน่ใจ กระทั่งชายหมอผีคิดออกว่าต้องทำอย่างไรขโมดค่อยๆเงื้อมือมาที่เอวของตนเขาคว้าตุ๊กตาดินเผาตัวหนึ่งเอามาไว้ในมือก่อนจะพนมมือท่องมนต์คาถาเป่าใส่ตุ๊กตาดินเผาประหลาดจากนั้นขโมดก็โยนตุ๊กตาดินเผาไปเบื้องหน้าทันทีตุ๊กตาดินเผากระทบกับพื้นดินมันก็แปลงกายกลายเป็นเด็กครั้งนี้มันไม่ได้มีรูปร่างประหลาดเพียงแต่เด็กคนนี้มีกายสีดำทมิฬตาแดงก่ำส่วนที่เหลือมันก็เหมือนกับกุมารทองทั่วๆไปที่มีจุกแต่งองค์ทรงเครื่องคล้ายกันเด็กกุมารค่อยๆเดินมาที่ขโมดรอบกายของมันมีควันสีดำพวยพุ่งออกมาอีกทั้งเท้าที่เหยียบบนพื้นมันทำให้ต้นไม้หรือดอกไม้เหี่ยวแห้งเฉาตาย เอ็งไปดูข้างหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็กลับมารายงานข้า ขโมดกล่าวเด็กน้อยไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่สลายหายกลายเป็นควันพุ่งไปยังจุดเกิดเหตุทันทีระหว่างนั้นเด็กน้อยคนนี้ก็ปล่อยเสียงหัวเราะสยองดังตามทางไปด้วยพญาคล้าวและลูกสมุนของเขาต้องเอามือมาลูบลำตัวเนื่องจากขนลุกขนพองกับความสยองนี้ ทว่าพญาคล้าวนั้นก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ตัวขโมดชายผู้นี้อดไม่ได้ที่จะถามออกมาว่า รอบเอวของเองนั้น มันเป็นกุมารผีทั้งหมดเลยหรือ พญาคล้าวกล่าวถามตามสายตาที่เห็นเนื่องจากรอบๆเอวของขโมดมีตุ๊กตาดินเผาซึ่งคล้ายกับกุมารมีเชือกผูกพันห้อยระโยงระยางรอบเอวของขโมด หากกะตามสายตาก็คงมากกว่า 3-4 ตัวอีกทั้งรูปลักษณ์ของพวกมันแต่ละตัวต่างแปลกประหลาดเท่าที่พญาคล้าวเคยเห็นขโมดจึงตอบคำถามของชายผู้นี้ว่า แน่นอน นี่คือเหล่ากุมารที่ข้าเก็บสะสมเอาไว้แต่ละตนต่างมีความสามารถที่แตกต่างกันไป บางตนพละกำลังกายมากมาย บางตนซ่อนเร้นกายได้ดี บางตนนั้นก็มีอาคมอยู่มากก็คือไอ้กุมารที่ตนปล่อยไปเมื่อสักครู่นี่แหละ มันมีอาคมมากที่สุดในบรรดากุมารพี่น้องของมัน ขโมดกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งๆพญาคราวก็สงสัยขึ้นมาอีกว่ากุมารมันทำง่ายขนาดนั้นเลยหรือ มีตั้งหลายตัวเท่าที่ตนนั้นรู้มาต้องทำพิธีกันยาวนานยิ่งกุมารมีฤทธิ์เดชมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องใช้พิธีการมากโข พญาคล้าวกล่าว มันก็เป็นอย่างที่ท่านพญากล่าวนั่นแหละแต่มันก็มีวิธีลัดอยู่ คือการจับเด็กมาเป็นๆแล้วก็ทำพิธี โดยคัดเลือกเด็กจากวันเดือนปีและชะตา อย่างที่รู้ๆกันว่าบางคนเกิดมาก็เห็นผีมีสัมผัสพิเศษ บางคนก็ไม่มี นั่นแหละพรสวรรค์เด็กยิ่งมีสัมผัสพิเศษจะมีอาคมติดตัวมาตั้งแต่เกิดเด็กพวกนั้นแหละที่เอามาทำพิธีทำให้การทำพิธีล่นระยะเวลาได้สั้นลง อีกทั้งยังได้กุมารทองที่แข็งแกร่งด้วยขมดกล่าวเล่าเป็นฉากๆค่าเวลาการเดินเท้าที่แสนน่าเบื่อนี้ กระทั่งผ่านไปพักหนึ่งขมดก็แบมือออกยื่นไปเบื้องหน้าลมปริศนาพัดรอบๆตัวของขมดเบาๆเสียงกระซิบเล็กๆของเด็กน้อยดังตามลมก่อนที่ลมปริศนาจะหายไป แล้วรูปปั้นกุมารทองก็มาอยู่ในมือของขโมดขโมดเก็บรูปปั้นกุมารทองก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เสียงการปะทะที่เราได้ยินกัน ไม่ใช่พวกไอ้เลิศ แต่มันเป็นผีสองตนตามที่กุมารข้าได้บอกเอาไว้สิ้นคำพญาคราวก็ถามทันที ภูตผีมันยังมีภูตผีอีกหรือพญาคล้าวกล่าวทำให้ขโมดบอกว่า คงจะเป็นฝีมือของไอ้คนที่ส่งไอ้ปื๊ดมาเล่นงานพวกเรานั่นแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเราต้องเร่งฝีเท้าคำตอบมันอยู่เพียงตรงหน้าเราเท่านั้นสิ้นคำขโมดก็เร่งฝีเท้าโดยมีพวกพญาคราววิ่งตามไม่ห่างกระทั่งพวกพญาคราวเขามาถึงจุดเกิดเหตุทุกคนต่างตาโตกับภาพตรงหน้าต้นไม้หักโค่นเป็นแถบเรียงรายกันจนคิดว่ามีพายุถล่มทั้งรอยดินรอยหลุมอันกระจายไปทั่วทำให้ขโมดต้องเดินเข้าไปตรวจดูอีกครั้งชายหมอผีก้มๆเงยๆอยู่หลายครั้งกระทั่งขโมดเดินเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกพญาคราวก่อนที่ขโมดจะพูดอะไรออกมาพญาคราวจึงพูดขึ้นมาก่อนว่า เราจะโดนอะไรก็ตามแต่เล่นงานหรือไม่ หากดูจากรอยการต่อสู้พวกนี้ มันเลวร้ายนัก พวกเราคงจะไม่รอดพญาคราวกล่าวท่าทางของเขานั้นดูกลัวๆขโมดยิ้มก่อนจะพูดออกมาว่าไม่ต้องกังวลใจอันใดหรอกตามที่ข้าได้ตรวจสอบดูแล้ว เหมือนกับว่าไอ้ปีศาจตัวใหญ่มันได้สิ้นไปแล้ว เหลือรอดไปหนึ่งมันมุ่งตรงไปทางพวกไอ้เลิศอยู่ แน่นอนว่ามันแข็งแกร่งไม่เบาที่ล้มปีศาจหรือผีตัวใหญ่ได้ ข้านั้นมีความคิดดีๆ เราจะเดินทางกันช้าลงอีกเล็กน้อยปล่อยให้ไอ้ผีร้ายที่หลุดรอดไปเล่นงานพวกไอ้เลิศก่อน เมื่อพวกมันปะทะกันจนสะบักสะบอม คราวนี้พวกเราค่อยลงมือกำจัดได้ทั้งผีร้ายและพวกไอ้เลิศไปพร้อมๆกัน สิ้นคำพญาคราวได้ยินสิ่งที่ชายผู้นี้กล่าวเขาถึงขั้นปรบมือชื่นชมแผนอันเข้าท่านี้นักตัดไปทางฝั่งของพวกท่านเลิศบัดนี้พวกเขายังคงกองกันอยู่หน้าระเบียงเรือนถกเถียงในสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าเสียงอันอึกกระทึกคึกโครมเงียบหายไป ต้องทำให้อากล้วยถามขึ้นมาว่ามันจบแล้วหรือ มันสิ้นไปแล้วหรือ ทิ้งได้ยินจึงตอบว่า ข้าก็ไม่แน่ใจแต่หากถามความรู้สึกราวกับว่ามันมีจิตทมิฬดวงหนึ่งหายไปทิ้งกล่าวทำให้โทมัสพูดต่อทิ้งว่าเช่นนั้น มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ เราไม่ต้องเจอกับตัวอะไรก็ตามแต่ที่มันสู้กันอยู่ ทิ้งตาเบิกโพรงใบหน้าถอดสีทำให้ท่านเลิศต้องถามเหตุผล มันก็ใช่ที่เราไม่ต้องเจอกับอะไรก็ตามแต่ถึงสองตน แต่สิ่งที่เอาชนะเหลือรอดการต่อสู้นี้มาได้ มันย่อมแข็งแกร่งมากกว่าคู่ต่อสู้ของมัน ความโชคดีในความโชคร้ายคือเราต้องปะทะกับสิ่งที่ร้ายกาจกว่า ทิ้งกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังพวกท่านเลิศได้ยินคำอธิบายของชายหนุ่มพวกเขาถึงกับชะงักเงียบมันจริงอย่างที่ไอ้ทิ้งกล่าวจริงๆระหว่างที่พวกเขากำลังสนทนากันอยู่นั้นสายตาของทุกคนก็มองตรงไปยังบนผืนป่าหน้าหมู่บ้านก็ต้องพบกับร่างร่างหนึ่งมันเป็นร่างที่ไอ้ทิ้งและท่านเลิศคุ้นเคยเป็นอย่างดี ชายทั้งสองพูดขึ้นมาพร้อมกันว่าไอ้ทาสปอบ ทางทาสปอบมันหยุดเดินยืนนิ่งอยู่หน้าหมู่บ้านร้างมันเพียงมองจ้องตรงไปที่พวกท่านเลิศแววตาอันแฝงไปด้วยความอันตรายหมายเอาชีวิตกับร่างกายที่ค่อยๆขยับเดินมุ่งตรงไปยังเหยื่อแม้ว่ามันจะสัมผัสได้ถึงผู้มีอาคมแต่มันกลับไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยมันยังคงเลือกเดินมุ่งหน้าต่อกระทั่งมันมาหยุดอยู่ตรงกลางทางมันเกร็งมือทั้งสองข้างปากแหกร้องดังสนั่น มันคิดทำอะไร ท่านเลิศถามทิ้งด้วยท่าทางตระหนก มันกำลังเรียกวิญญาณผีตายโหงในแดนนี้ทิ้งกล่าวตอบ เอาละครับเปรตได้สูญสิ้นไปด้วยฝีมือของทาสปอบชายชุดคลุมมันคิดจะทำอะไรกันแน่และแผนการของขโมดสำเร็จหรือไม่พวกท่านเลิศจะสู้ทาสปอบไว้หรือเปล่าโปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ